โอเคโอเค
เร็ว กูสิปักแล้วเร็ว
โอเค
เอาเลย
ดีพลัส ผลิตภัณฑ์ปกป้องตับ
เย็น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 
เอาจังหน่อยเนาะไอ้
อ่ะจังหน่อยอ่ะจังหน่อย
ห้องอ้ายนะบ่กินนะเฮากินบ่ได้
เอ้ยงามปานนี้บ่เบิ่งบ่ตาโน่
เอื้อยจังได๋
เอื้อย
สาวอยู่
งามปานนี้ห้องอ้าย
สาว
กินจอกนึงพอเอ้ย คนงามกินจอกนึงพอละ
คนงามนี่นะเนาะ
กินบ่ได้นะ
กินจอกเดียวพอ
หน่อยนึงหน่อยนึง
กินน้ำกันจังม่วน
บ่เฮากินบ่ได้
จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
กินบ่ได้นะ เฮากินบ่ได้
เนาะ
กินสองจอกคนเฮาก็มีสองขากินสองจอก
พอดีพอดี
กินบ่ได้
ได้
ได้ได้ได้
โอ้
จอกทำอิฐกินได้จอกที่สองก็กินได้นะ
ได้
เฮากินบ่ได้
ได้
ได้
จังว่าเฮากินบ่ได้
ได้
โอ้กินยากกินซ่าแท้สิกินบ่นี่ฮะ
กินบ่ได้
ฮะ
บ่
กินยาก
ใจเย็นใจเย็น
กินยากตาย
ใจเย็นไอ้
กูใจขึ้นแล้วเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่งลงนั่ง
เก่งวะ ยังคือบ่กิน
ไงคนงาม
โอ้ย งามแท้งามแท้
เป็นภาษามึงมาลึงบ่แม่นยัง
โอ้ขอโทษขอโทษเมื่อกี้เลยน้องขอโทษเมื่อกี้นะขอโทษนั่งนั่งนั่ง น้องขอโทษน้องขอโทษ
แหงใจหายอยู่
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ
กูแหงใจหาย
ขอโทษน้องขอโทษไอ้คนงามนะ
งามแท้สม
งามงามงาม
คนงามเนาะเอ้ยน้องขอโทษ
สุดยอดสุดยอด
เฮเลน
งาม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 
น้องขอโทษ
เอาใส่ผมให้เฮาเนี่ย
เอ้ยน้องขอโทษเด้อเมื่อกี้นี่นะเอ้ยคนงาม
ใจหาย
งามเลยงามแล้ว
งามคือเก่า
เลยกูดเลย
งามแท้สมอ
เอ้ยงามคือเก่า
ไอ้จอกนึงไอ้จอก
เย็นแม่
เอา
จอกนึง อุ้ย งาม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 
เฮากินได้แล้วเด้อ
ขอโทษขอโทษ
ยกยกเบิดเบิดเบิด
กินก่อนเด้อ
โอ้เก่งแค่เนาะเก่งเก่งเก่ง เอาอีกเอาอีก เอาอีกจ่องหนึ่งจ่องสุดท้ายเอาจ่องสุดท้ายจ่องสุดท้ายเออ
กินน้ำบ่กินน้ำกันคือเก้าม้วน
กินน้ำกัน
งามงามกูดกูดงามเลย
ไปใส่เมือง
ก็เมื่อเฮือนเมื่อซานตัวบ่ฝนสิตกฟ้าสิห้องแล้วสิมานั่งกินเหล้ากินเบียร์สุดอยู่หวะ
บ่มามามา
แม่มากินน้ำกันไหมเอ้ย
มามามา
ลูกผัวกูก็ยังบ่มีฟ้าไปแต่งอยู่แต่งกินฟ้าก็ ห้องฝนสิตกข้างขวา
บ่มานั่งกินน้ำกัน
กินน้ำกันก่อนจะนอนเมื่อนำกัน
เรื่องจะยังบ่ทันกลับเอาเคี้ยวมาเคี้ยวมานั่งนี่แหละ
สุกินอีหยัง
กินเหล้า
ฝนสิตกแล้วไหน
เออตกกระสร้างมันมานั่งกินก่อน
กินก็กินซะนะ
เอาตุกนี้เอาตุกนี้เอาตุกนี้
ให้เรากินก่อน
เอา
โอ้มันยังมาเนี่ยโอ้เงินไหลใช่ปะ
กูไปเก็บเงินมือมา
ว่าให้จับอีกเนาะ
มึงก็เย็นให้กูหลายแท้
บ่หลายดอกแข่งกิน
เอ้ยงามเลยเอ้ยงามนะ
ไอ้อีนั่นมึงซอยกูก่อน
เฮากินได้แล้วแต่เฮากินแล้วเจ้ากิน
เบิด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 
ลงทะเบียนหลายไปนี่ว่าสูมันสิไปตรงปก
กินโลด
โอ้คนพิเศษเนาะ
ให้กินให้งาม
งามแท้วะ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
งามแท้ งามแท้
ຝົນຊິຕົກແລ້ວເດ້ສູ
ນີ້ນະ ເອີ
ຟ້າວມາແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນໃຫ້ລູກຜົວກໍບໍ່ມີໄດ້ນີ້
ອີກຈອກໜຶ່ງ
ອີກຈອກໜຶ່ງ ສອງຈອກ
ອີກກ່ອນ
ອີກຈອກໜຶ່ງ
A few moments later.
ຈອກສຸດທ້າຍເນາະ.
ເຢັນ ເຢັນ.
ບໍ່ ກູເຢັນເອງ ກູເຢັນ.
ເອີ ສອງເຢັນ
ຂ້ອຍຍິນກໍໄດ້.
ມຶງເຢັນໄວ້ໃຈເລີຍມຶງນະ ສອງເຢັນພຸ້ນນະ. ເອີ
ໂອ້ ຫຼາຍໂພດ ບັດກູເຢັນອັນ
ເອີ ເມົາລະຕິ?
ເມົາ.
ເອີ
ຫຼາຍໂພດຕິບໍ່?
ແມ່ນຕິ.
ເອົາ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຮີ້ຍ
ເຮີ້ຍ ຜ້າແຕກແລ້ວນີ້.
ໂອ້ຍ ຕອນນີ້ຝົນກໍຊິຕົກແລ້ວ.
ຕົກແລ້ວນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ
ເມືອບໍ່ ເມືອບໍ່?
ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ.
ເປັນຫຍັງ?
ເປັນຫຍັງ? ຊິເຮັດຫຍັງ?
ກູເອົາຢູ່ ກູເອົາຢູ່.
ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ຍົກ ຍົກ ກູຊິປັກຫົວສີໄຄ ຊ້ຳຟ້າຊ້ຳຝົນ.
ອ້າວ ປັກຫົວສີໄຄມີແຕ່ຜູ້ສາວຊິງເດ້ ຜູ້ສາວໂສດເດ້.
ເອີ
ເອີ ສູບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ ເຖົ້າ ເອີຍ ມາສາວບໍລິສຸດເຖົ້ານັ້ນນີ້ນະ.
ແລ້ວຕຽມມາຢູ່ຫວາລະ?
ນີ້.
ເອີ
ເຢັນ ເຢັນ ເຢັນ.
ປັກ
ຍອດ ຍອດ
ຕໍ່ ຕໍ່
ແທ້ວະນີ້.
ສູບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ.
ເອີ ໂອເຄ ແນວນີ້ລະບໍ່?
ມີແຕ່ສາວບໍລິສຸດ ໜຸ່ມວ່າເອື້ອຍກະເຖົ້າ ເອີ ບໍລິສຸດນີ້ ຫົວສີໄຄ.
ເອີ
ສຽມກູກໍເອົາມາ.
ຄັກ ຄັກ.
ປັກຫົວສີໄຄ.
ໂອເຄ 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 ໂອເຄ.
ໂອ້ຍ ຊ້ຳຊິ
ເອີຍ ໄປ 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 ໄປ
ກູເມົາແລ້ວເດ້ສູ.
ໄປ ໄປ
ຝົນຕົກ
ຍົກ ຍົກ ຍົກ.
ແມ່ນ ຝົນຕົກແລ້ວນີ້ນະ ຫາກະຫົວ.
ຢ້ານຫວາ ຟ້າຮ້ອງຟ້າຝົນນີ້.
ຢ້ານຕົວະ.
ໄປປັກຫົວສີໄຄໃຫ້ສູ.
ໄປ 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 ໂອ້ຍ ຊິຫຼົ່ນໄປນີ້ແຫຼະ.
ໄປ ຍົກ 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 ຄົນງາມນີ້ ຄົນງາມນີ້.
ຊິປັກແລ້ວໃດ.
ເອີ ໂອເຄ ໂອເຄ.
ຊິປັກແລ້ວ.
ໂອເຄ.
ເອົາເລີຍ.
ເຮີ້ຍ.
ດື່ມເຫຼົ້າດື່ມເບຍໜັກໆຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ, ກິນອາຫານດິບເປັນປະຈຳ, ຮູ້ທັງຮູ້ວ່າຈະພາເປັນພະຍາດຕັບ 100% ແຕ່ກໍປ່ຽນພຶດຕິກຳພວກນີ້ບໍ່ໄດ້. ຢ່າລືມປົກປ້ອງຕັບຂອງທ່ານດ້ວຍຜະລິດຕະພັນດີພລັສຂອງເຮົາ, ເພາະການປົກປ້ອງຕັບງ່າຍກວ່າການປິ່ນປົວພະຍາດຕັບຢ່າງແນ່ນອນ.